เอฟ บี ไอ ได้ทำการจับกุมตัวฆาตกรสุดโหด ซึ่งของกลางที่พบคือศีรษะของผู้หญิงสองคน ถูกแช่อยู่ในกระติกน้ำแข็ง ลักษณะศีรษะของทั้งคู่นั้นถูกควักลูกตาและถูกแม่กุญแจเจาะทะลุปาก จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฆาตกรรายนี้หัวหมอมาก ยอมให้การแค่กับอดีตเพื่อนสนิทของตัวเอง ซึ่งก็คือคุณนักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์ คราวนี้ เอฟ บี ไอ จึงต้องติดต่อคุณนักสืบฮันเตอร์เร่งด่วน และหลังจากที่คุณนักสืบฮันเตอร์ได้เข้าพบอดีตเพื่อนสนิทแล้วนั้น ก็พบว่าอีกฝ่ายกำลังทำการทดลองสุดวิปริตนั่นก็คือตำราฆาตกรรม สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่อง Bookwormie Boom ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาในช่องนะคะ อี พี นี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ เป็นหนึ่งในซีรีส์ของ The Robert Hunter นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยรีวิวเล่ม One by One ไป เราจะแปะลิงก์รีวิวไว้ตอนท้ายคลิปนะคะ จะได้ไปดูกันครบรสเลยว่า โอเค ซีรีส์ Robert Hunter เนี่ย มันน่าตำขนาดไหน เล่มนี้ค่ะ ก็บอกตามตรงว่าเป็นเล่มที่เรารู้สึกชอบกว่าเล่ม One by One ในเรื่องของเหตุผลการแบบว่าขมวดปมสุดท้ายเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเล่มนี้มันดีกว่ามากๆเลย เล่มก่อนหน้าที่เราอ่านไปเรารู้สึกว่าอุ๊ยก็เขียนได้ smooth แล้วนะ เล่มนี้มันยิ่งกว่าอีกค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เราอินสนุกไปอีกขั้นหนึ่งเลย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราก็มาแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือนี้มีชื่อว่า An Evil Mind หรือชื่อภาษาไทยก็คืออยากให้ศพคุณอยู่หน้าไหนในตำราฆาตกรรมของผม แค่ชื่อเรื่องก็คือแบบว่ากินขาดแล้วนะคะ การที่ฆาตกรเนี่ยจะทำตำราฆาตกรรมเนี่ยเขารู้สึกว่าหุยมันต้องแบบเป็นคนจิตใจวิปริตขนาดไหนเงี้ยค่ะ และเล่มนี้ก็ถ่ายทอดมาในแบบนั้นจริงๆ ฆาตกรในเล่มนี้ค่ะ ก็มีชื่อว่าลูเซียน ฟอลเตอร์ ซึ่งลูเซียน ฟอลเตอร์เนี่ยเขาก็เป็นอดีตเพื่อนสนิทของคุณนักสืบฮันเตอร์ด้วยนะคะ ในสมัยตอนที่กำลังเรียนอยู่ช่วงมหาลัย บอกตามตรงว่าได้อ่านเล่มนี้ก็เหมือนกันได้รู้จักคุณนักสืบฮันเตอร์ไปอีกขั้น เรื่องราวของเขาที่เคยผ่านมาเนี่ยความ dark อะไรต่างๆ หรือว่าการที่สูญเสียใครสักคนไปในช่วงอดีตเนี่ย จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อย่างเล่มก่อนหน้าค่ะ ก็จะมีการเล่าว่าความเสียใจของคุณฮันเตอร์ที่รู้ว่าแม่ของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตจากโรคร้าย แต่ในเรื่องนี้มันแบบเหมือนเป็นการเจาะลึกว่าในช่วงความเสียใจของคุณนักสืบฮันเตอร์เนี่ยอะไรมันทำให้เขาเกิดความเสียใจขนาดนั้นจนแบบมันยังสะเทือนอยู่ในใจของเขาอยู่เลยอะค่ะ เล่มนี้แหละค่ะ มันเป็นการเล่าแบบทุกอย่างมากๆ คนที่เปิดแผลเนี่ยก็คือเจ้าฆาตกรเนี่ยแหละค่ะ เป็นเล่มที่เรารู้สึกว่าการเป็นฆาตกรนั้นไม่ได้อยู่ในสถานะของการถูกขัง หมายความว่ายังไง หมายความว่าฆาตกรเล่มเนี้ยค่ะ คือต่อให้ตัวเองถูกขัง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกขังอยู่ เหมือนกำลังเล่นเกมอะไรสักอย่างกับทาง เอฟ บี ไอ แล้วก็กับคุณนักสืบ ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งอะจนเราเนี่ยรู้สึกสงสัยแล้วว่าไอการที่เขาถูกจับกุมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในแผนของฆาตกรที่คาดไว้หรือเปล่า แล้วมันมีแผนอะไรนับจากนี้หรือเปล่าหลังจากที่ฆาตกรรู้ว่าจะถูกจับกุม เราจะแก้เกมนี้ได้ยังไงและเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของฆาตกรได้ยังไงเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้เล่มนี้มันสนุกมากๆค่ะทุกคน พอหอมปากหอมคองั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะว่าเล่มนี้มันเนื้อหาประมาณไหนกันนะคะ เปิดเรื่องมานะคะก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยรถบรรทุกเนี่ยเสียหลัก เกือบพุ่งชนไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่งนายอำเภอเนี่ยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นี้ก็กำลังอยู่ในร้านอาหารนี้ค่ะก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ได้เข้าไปตรวจเช็คแล้วว่าคนขับรถบรรทุกเสียชีวิตคาที่เลยรถบรรทุกเนี่ยด้วยความที่ต้องขับเบี่ยงเนี่ยค่ะก็ทำให้ร้านอาหารเนี่ยรอดแบบหวิดหวิวแต่ ความเสียหายนั้นเกิดขึ้นกับรถของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของร้านอาหารเนี่ยแหละค่ะนายอำเภอเนี่ยก็เห็นแล้วว่ารถของแต่ละคนก็ถูกบดบี้ได้รับความเสียหายอย่างมากและนายอำเภอก็มองไปยังท้ายรถของรถคันหนึ่งจากนั้นก็พบว่าท้ายรถคันนั้น ซ่อนศีรษะมนุษย์ไว้ด้วยกันสองคนดังนั้นคดีนี้จึงไม่ใช่แค่คดีอุบัติเหตุอีกต่อไปจะต้องขยายผลและสืบต่อให้ได้ว่าศีรษะของเหยื่อทั้งสองรายนี้ใครที่เป็นเจ้าของรถและใครเป็นผู้ก่อเหตุ เอฟ บี ไอ ก็ได้เข้ามารับช่วงต่อในคดีนี้ค่ะจนสืบสาวไปแล้วว่าใบขับขี่ของรถคันนี้ใช้ชื่อว่าเลียมชอก็สืบสืบไปแล้วก็ได้ทำการจับกุมในขณะที่ฆาตกรรายนี้ถูกขังตัวอยู่เนี่ยทาง เอฟ บี ไอ ก็พยายามอย่างมากที่จะทำให้ฆาตกรเนี่ยเปิดปากเพื่อให้การกับตำรวจว่าเหยื่อทั้งคู่เนี่ยเป็นใคร ก่อเหตุอย่างไรแล้วก็ก่อเหตุมานานแล้วหรือยังซึ่งฆาตกรรายนี้ไม่ยอมปริปากไม่ยอมให้ปากคำใดๆทั้งสิ้นจะยอมให้การกับอดีตเพื่อนสนิทอย่างคุณนักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์เท่านั้นดังนั้น เอฟ บี ไอ จึงทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ต้องทำการเชิญตัวคุณนักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์ให้อีกฝ่ายให้การให้ได้หลังจากที่คุณนักสืบฮันเตอร์ได้เดินทางมายังคุกแห่งนี้ค่ะ ก็พบแล้วว่าฆาตกรที่ทาง เอฟ บี ไอ จับกุมตัวอยู่เนี่ยเป็นอดีตเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันชื่อว่าลูเซียน ฟอลเตอร์จริงๆและเมื่อโรเบิร์ตฮันเตอร์ได้รับฟังเรื่องราวจากเพื่อนสนิทแล้วว่าเป็นการปฏิเสธว่าทางตำรวจเนี่ยจับกุมผู้ร้ายมาผิดคนและเพื่อนของเขาก็รู้ด้วยว่าใครที่เป็นคนก่อเหตุและลงมือจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นแค่คนส่งรถเท่านั้นเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ท้ายรถของเขาเนี่ยมีอะไรและลูเซียน ฟอลเตอร์เนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่า เขาเนี่ยเขียนไดอารี่ไว้ทุกครั้งเลยตั้งแต่เริ่มรายละเอียดต่างๆในงานเนี้ยอยู่ในไดอารี่และเขาก็เก็บไดอารี่เนี้ยค่ะไว้ในบ้านหลังนึงเขาเนี่ยเก็บกุญแจไว้ก็และคาดว่า เอฟ บี ไอ ก็น่าจะเก็บกุญแจเนี้ยไว้กับเสื้อผ้าของเขาอยู่ลูเซียน ฟอลเตอร์ก็บอกปริศนาอย่างหนึ่งซึ่งบ่งบอกถึงสถานที่นั้นดังนั้นคุณนักสืบเนี่ยก็ขอเข้าร่วมทีมแล้วก็เดินทางไปเพื่อตามหาไดอารี่เล่มนั้นที่เพื่อนของเขาพูดถึงซึ่งการพบทั้งสองอย่างเนี่ยในเวลาเดียวกันมันทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองเลยว่าจากตอนแรกที่เพื่อนบอกว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์เป็นแค่คนส่งรถกลายเป็นว่าเรื่องเนี่ยเพื่อนโกหกแน่ๆและก็มีสิ่งที่ยืนยันได้ว่า สองศพที่อยู่ท้ายรถเนี่ย เป็นฝีมือของเพื่อนตัวเองมีความเป็นไปได้อีกว่าเพื่อนของตัวเองนั้นเคยก่อเหตุมาหลายครั้งอีกด้วยเรื่องราวของการเป็นฆาตกรวิปริตของลูเซียน ฟอลเตอร์เนี่ยเริ่มขึ้นมาได้ยังไงมีเหยื่อเป็นใครก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้งดังนั้นเนี่ยค่ะเรื่องราวของทั้งเล่มนี้ก็จะเป็นการสืบแล้วว่าใครที่เป็นเหยื่อของลูเซียน ฟอลเตอร์บ้างมีการฝังศพอยู่ที่จุดไหนและสถานที่ที่เขาไปเจอเนี่ยมีการเก็บ หลักฐานบางอย่างไม่ว่าจะเป็นผิวหนังของเหยื่อรวมทั้งเครื่องประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับของผู้หญิงและผู้ชายดังนั้นคุณนักสืบฮันเตอร์เนี่ยจึงต้องพยายามเค้นให้ได้ว่าสรุปแล้วฟอลเตอร์เนี่ยทำอะไรไปบ้างมีใครเป็นเหยื่อของการก่อเหตุของเขาอีกแต่ในแต่ละครั้งที่คุณโรเบิร์ตฮันเตอร์กลับไปเพื่อจะถามจุดฝังศพของแต่ละรายจะต้อง แลกกับที่อีกฝ่ายถามคำถามกับคุณนักสืบฮันเตอร์หลังจากนี้ค่ะเราก็จะได้อ่านทั้งเรื่องราวของคุณนักสืบฮันเตอร์ได้เล่าให้กับฆาตกรและฆาตกรก็เล่าจุดฝังศพอยู่ที่บริเวณไหนกันบ้างเนี่ยค่ะความมันความสนุกมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนลูเซียน ฟอลเตอร์ก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะถูก เอฟ บี ไอ จับกุมได้รวดเร็วขนาดนี้ในตอนนี้ค่ะที่กำลังทำการสืบสวนไต่สวนอะไรกันอยู่เนี่ยก็ยังมีเหยื่ออีกรายที่ลูเซียนลักพาตัวไปก่อนแล้วเนี่ยกำลังมีชีวิตอยู่ฝ่าย เอฟ บี ไอ และโรเบิร์ตฮันเตอร์จะทำการช่วยเหยื่อรายนี้ได้สำเร็จหรือไม่ต้องติดตามในเล่มนี้เลยค่ะ โดยเนื้อหาก็จะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งบอกตามตรงว่าเล่มนี้เราให้ห้าเต็มห้าเลยนะคะทุกคนคือมันแบบมันสนุกมากๆมัน smooth มากไม่มีส่วนไหนที่อยากจะหักเลยคือเรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงชอบงานเขียนของในซีรีส์ Robert Hunter ด้วยความที่แบ่งแต่ละบทนะคะมันมี context ของบทนั้นว่าตัวหลักสองคนนี้ไปทำอันนี้และในบทถัดไปค่ะก็เป็นการเริ่มต่อจากนั้นแล้วมันทำให้เนื้อเรื่องไม่ยืดเยื้อเลยเรารู้สึกว่าอุ๊ยมันทำให้เนื้อเรื่องมันสนุกในช่วงระหว่างที่คุณนักสืบเนี่ยกำลัง สอบปากคำในอีกบทหนึ่งทางหน่วย เอฟ บี ไอ ก็เริ่มลงพื้นที่แล้วค่ะ เริ่มเก็บข้อมูลแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้เห็นความคืบหน้าเป็นการต่อต่อต่อเรารู้สึกว่าอุ๊ยสนุกจังเลย มันแบบได้ช็อตต่อช็อต สิ่งที่เราชอบซีรีส์เนี่ยก็คือแต่ละเล่มเนี่ยมันคดีมันจบไปในตัว ดังนั้นการที่เราจะเริ่มอ่านเล่มไหนก็ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกสะดวกสบายในการที่จะเริ่มอ่านสักเล่ม และแต่ละเล่มคดีที่เกิดขึ้นสภาพของศพมันก็ไม่ได้ซ้ำกันเลย แบบมันมีความแปลกใหม่ สภาพจิตของฆาตกรเนี่ยเหมือน up skill ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าโห สุดยอดเลยอ่ะคุณนักเขียนเขียนได้เก่งมากๆค่ะ
Oh yes.
แล้วก็มีการดีไซน์ความโหด ความวิปริตของฆาตกรได้แบบ ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยค่ะทุกคน แล้วยิ่งการที่เราอ่านเล่ม one by one มาก่อนหน้านี้ค่ะ คือเรารู้จักตัวละครอย่างคุณนักสืบโรเบิร์ตฮันเตอร์ก็รู้ว่าในช่วงภูมิหลังของเขาเนี่ยมีพูดเกี่ยวกับแม่ที่เสียชีวิตในช่วงที่เขากำลังอยู่ในวัยเด็ก ในช่วงที่ตัวเองกำลังยังเด็กอยู่เนี่ยมันเศร้าขนาดไหน การเป็นผู้ป่วยมะเร็งมันต้องเข้มแข็งอย่างมากเลยอะค่ะ แล้วพอมาอ่านเล่มนี้เหมือนเป็นการขยี้ภูมิหลัง อันนั้นทำให้เราแบบ get ว่าแบบเฮ้ยความร้ายแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนักสืบเนี่ยเฮ้ยมันเศร้ามากเลยอะแล้วความขยี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่เปิดแผนเนี่ยของคุณนักสืบค่ะ ก็คือเพื่อนสนิทของตัวเองนั่นแหละ เป็นเพื่อนสนิทแบบไหนไม่ลูเซียนฟอลเตอร์เป็นแบบนี้การเป็นฆาตกรได้ขนาดนี้แล้วยังเป็นเพื่อนที่แย่มากๆเองค่ะ และเล่มนี้ก็เฉลยจุด สั่นคลอนคุณนักสืบฮันเตอร์ด้วย หลังจากที่แบบมีการถามตอบถามตอบเรื่องราวอะไรต่างๆแล้วเนี่ย สุดท้ายลูเซียนฟอลเตอร์ก็มาเฉลยสุดท้ายว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังมีเหยื่อที่ถูกจับกุมไว้อีกด้วยนะ ซึ่งแบบอ้าวยื้อเวลาเหรอ มันก็เลยทำให้ทาง เอฟ บี ไอ และโรเบิร์ตฮันเตอร์รู้สึกว่าร้อนรนที่อยากจะ ช่วยเหยื่อที่กำลังมีชีวิตอยู่เงี้ยค่ะนี่เป็นเรื่องที่แบบโหคุณนักเขียนเขียนเก่งมาก จากตอนแรกที่แบบ peak ขึ้นเรื่อยๆ peak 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 แล้วก็ตอนสุดท้ายคิดว่าแบบความ peak มันจะเริ่มเข้าสู่จุดจบแล้วใช่ไหมคะก็แบบ peak ขึ้นไปอีกเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าโหเล่มนี้มันแบบเจ๋งมากค่ะสุดยอดให้ห้าเต็มเลย ทุกคนต้องไปหาอ่านนะคะ ต้องอ่านเลยอะค่ะ หรือใครมีเล่มนี้กำลังดองไว้อยู่นะคะ ก็จัดเลยค่ะมันคุ้มค่าแก่การอ่านมากๆค่ะทุกคนไม่ผิดหวังเลย จะอ่านเล่มนี้ก่อนก็ได้หรือว่าจะอ่านเล่ม one by one ก่อนก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แต่บอกก่อนว่าเล่มนี้คือสนุก สนุกสุดๆสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กด subscribe ของช่องด้วยนะคะ หรือจะกดแชร์ก็ได้ค่ะ บอกต่อเพื่อนๆให้อ่านเล่มนี้กันเยอะๆจะได้มีเพื่อนคุยกันนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ